ฮ่อยจ๊อคืออะไร หอยจ๊อเป็นชื่ออาหารจีนแต้จิ๋วโบราณ หอยจ๊อมาจากภาษาจีนแต้จิ๋ว หอยแปลว่าปู ส่วนคำว่าจ๊อแปลว่าพุทรา มีความหมายรวมๆกันว่าพุทราเนื้อปู เนื่องจากว่าลักษณะของหอยจ๊อเป็นทรงกลมคล้ายลูกพุทรานั่นเอง คนจีนนิยมนำหอยจ๊อมาเป็นของไหว้และรับประทานในเทศกาลสำคัญต่างๆ ด้วยมีความเชื่อว่าหอยจ๊อเปรียบเสมือนการห่อเอาความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความโชคดี ความรักใคร่กลมเกลียวกันในครอบครัว จึงนิยมนำหอยจ๊อมาเป็นของไหว้เพื่อความเป็นมงคลด้วย การทำหอยจ๊อจะนำเอาเนื้อปูมาผสมกับแป้งแล้วก็ไข่ ซึ่งอาจจะผสมกับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นด้วย อย่างเช่น กุ้ง หมูสามชั้นบด บางเจ้าก็อาจจะมีการเติมผักอย่างเช่น แห้วมันแก้วแครอทนะคะ แล้วก็ห่อด้วยฟองเต้าหู้ชนิดแผ่นให้มีลักษณะเป็นท่อนยาวๆ แน่นๆ แล้วทำให้เป็นปล้อง หลังจากนั้นก็เอาไปนึ่งจนสุก โดยก่อนที่จะรับประทานนะคะ ก็จะต้องทอดให้สุกอีกครั้งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวของหอยจ๊อนะคะ ที่ไม่มีหอยเป็นส่วนประกอบเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ